สวัสดีค่ะ ภาพที่เราคุ้นเคยกันดีทุกวันคือการแตะบัตรจ่ายเงินค่ารถไฟฟ้าใช่ไหมคะ และช่วงนี้ก็มีนโยบายที่หลายคนพูดถึงกันเยอะมาก ก็คือรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย
ครับผม
แต่เคยสงสัยกันไหมคะว่าเบื้องหลังตัวเลขง่ายๆ แค่ 20 บาทเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
อืม
การกำหนดค่าโดยสารมันไม่ใช่แค่ประกาศตัวเลขออกมานะคะ แต่มันคือศาสตร์และศิลป์ที่ซับซ้อนมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะว่าเรื่องราคารถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐศาสตร์อย่างเดียว แต่มันคือการปะทะกันของหลายอย่างมาก ทั้งอุดมการณ์ทางการเมือง ความเป็นจริงทางธุรกิจ แล้วก็ข้อจำกัดทางเทคโนโลยีด้วย
ค่ะ
วันนี้เราจะมาค่อยๆ คลี่สมการที่ซับซ้อนนี้กัน โดยใช้ข้อมูลจากหลายมุมเลยครับ มีตั้งแต่ paper วิชาการเรื่องการออกแบบค่าโดยสารโดยตรง
อ๋อ มี paper วิชาการด้วย
มีครับ แล้วก็มีรายงานข่าวเชิงลึกที่ตามติดนโยบายนี้มาตลอด ไปจนถึงร่างกฎหมายที่กำลังพิจารณากันอยู่ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เสียงสะท้อนจากฝั่งผู้ประกอบการที่เขาทำธุรกิจนี้จริง
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกที่ทุกคนน่าจะสนใจที่สุดก่อนเลย นั่นก็คือเรื่องเงินเงินทองทอง
ๆ ครับผม
มาทำความเข้าใจนโยบายนี้กันก่อนนะคะ หลักการก็คือกำหนดเพดานค่าโดยสารสูงสุดไว้ที่ไม่เกิน 20 บาทต่อเที่ยว
อืม
สำหรับรถไฟฟ้า 8 สาย 13 เส้นทางในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล มีแผนจะเริ่มใช้ 1 ตุลาคมปี 68 โดยที่ผู้ใช้สิทธิ์จะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าทางรัฐค่ะ
คำถามแรกที่น่าสนใจเลยก็คือทำไมต้องเป็น 20 บาท
นั่นสิคะทำไมต้องเลขนี้
ตัวเลขนี้มีที่มาที่ไปนะครับ มันไม่ได้ถูกหยิบขึ้นมาลอยๆ แต่ว่ามันมาจากการคำนวณที่อิงกับฐานรายได้ขั้นต่ำที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้ที่ 400 บาทต่อวัน
อ๋อ
โดยมีหลักคิดว่าค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่เหมาะสมเนี่ยไม่ควรจะเกิน 10-15%ของรายได้ต่อวันของคนคนหนึ่ง
พอคิดเป็นตัวเลขก็คือประมาณ 40-60 บาทต่อวัน ซึ่งตัวเลขนี้มันน่าสนใจนะคะ มันอาจจะเป็นเหมือนเส้นแบ่งทางจิตวิทยาของผู้โดยสารเลย
ใช่ครับ
คือถ้าแพงกว่านี้คนอาจจะเริ่มลังเลแล้วว่า จะยอมเสียเวลาไปขึ้นรถเมล์ดีไหม หรือจะยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อความเร็วของมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ถูกต้องครับ ตรรกะของเขาก็คือว่าถ้ารถไฟฟ้าไปกลับอยู่ที่ 20 บาท ก็คือเที่ยวละ 20
ค่ะ
มันก็จะยังเหลือเงินในงบเดินทางอีกประมาณ 20 บาทสำหรับไปต่อรถสาธารณะอื่น ๆ เพื่อให้ถึงที่หมายสุดท้ายได้จริง ๆ นี่คือเบื้องหลังของเลข 20 บาทครับ
แต่พอพูดถึงราคาที่ถูกลง คำถามคลาสสิกที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วใครจะจ่ายส่วนต่างล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ
ซึ่งคำตอบก็คือ รัฐบาลจะชดเชยส่วนต่างนั้นให้กับผู้ประกอบการโดยตรง สมมุติว่าค่าโดยสารตามระยะทางจริงคือ 59 บาท เราจ่าย 20
ครับ
รัฐก็จะเอาเงินภาษีของเราเนี่ยแหละค่ะ ไปจ่ายอีก 39 บาทที่เหลือให้ และตรงนี้เองที่เรื่องการเงินมันเริ่มจะดุเดือดขึ้นมา
ดุเดือดจริง ๆ ครับ เพราะว่าในปีแรกของการทำโครงการเนี่ยครมอนุมัติกรอบวงเงินรวมไว้ที่ 5,668 ล้านบาท
5,000 กว่าล้าน
ใช่ครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเงินชดเชยรายได้นี่แหละ แต่ปัญหาคือตัวเลขที่แต่ละหน่วยงานประเมินเนี่ยมันต่างกันมาก โดยเฉพาะกรณีของรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่อยู่ในการดูแลของกทม
เดี๋ยวนะคะ ดิฉันเห็นตัวเลขแล้วตกใจเลย คือกระทรวงคมนาคมตั้งงบชดเชยให้สายสีเขียวไว้ประมาณ 2,500 ล้านบาท
ครับ
แต่กทมบอกว่าอาจจะต้องใช้ถึง 11,000 ล้านบาท
ใช่ครับ 11,000 ล้าน
โห นี่มันไม่ใช่แค่ความเห็นไม่ตรงกันแล้วนะคะ มันเหมือนอยู่กันคนละโลกเลย เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
นี่แหละครับ คือหัวใจของความขัดแย้งเลย คือฝั่งกทมเขามองว่าการชดเชยมันต้องไม่ใช่แค่ รายได้ค่าโดยสารที่หายไป
อืม
แต่มันต้องครอบคลุมต้นทุนการดำเนินงานทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นค่างานติดตั้งระบบอนัตสัญญาณ ค่าจ้างเดินรถ และอื่น ๆ
อ๋อ คือมองภาพรวมของต้นทุนทั้งหมดเลย
ถูกต้องครับ ในขณะที่ฝั่งกระทรวงคมนาคมมองว่า รัฐควรจะชดเชยเฉพาะส่วนต่างของค่าตั๋วเท่านั้น ประเด็นนี้ก็เลยกลายเป็นปมใหญ่ที่ยังหาข้อสรุปกันไม่ได้ แล้วก็ทำให้เห็นว่าแค่เรื่องเงินเรื่องเดียวก็ซับซ้อนขนาดนี้แล้ว
พอเห็นภาพความท้าทายทางการเงินแล้ว มันก็ทำให้เราต้องถอยกลับมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้น ว่าถ้าจะทำให้ระบบแบบนี้มันยั่งยืนจริง ๆ โครงสร้างของมันควรจะเป็นยังไง ซึ่งในโลกวิชาการเขาก็มีการศึกษาเรื่องนี้กันจริงจังเลยใช่ไหมคะว่า รูปแบบค่าโดยสารมันมีกี่แบบ
ใช่ครับ หลักๆ แล้วมีอยู่ 3 โมเดลใหญ่ ๆ ที่ใช้กันทั่วโลก แบบแรกเรียกว่า flat tariff หรืออัตราเดียวตลอดสาย ก็คือแบบนโยบาย 20 บาทนี่แหละครับ
อ๋อ แบบบ้านเรานี่เอง
ใช่ครับ ใกล้ๆราคาเดียว ข้อดีคือมันง่ายมาก ไม่ต้องคิดอะไรเลย แต่ว่าคนเดินทางแค่สถานีเดียวอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่
ค่ะ แบบที่ 2 ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีคือ distance tariff หรืออัตราตามระยะทางที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้
ครับผม คนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่ามันเป็นธรรมกว่า เพราะจ่ายตามที่ใช้จริง ใน paper เขาใช้คำที่ลึกลงไปอีกว่า affinity distance tariff ซึ่งก็คือมีค่าแรกเข้าบวกกับราคาต่อกิโลเมตรนั่นเอง
และแบบสุดท้ายเป็นลูกผสมที่น่าสนใจ เรียกว่า zone tariff หรืออัตราตามโซน
ใช่ครับ ลองนึกภาพเหมือนแผนที่โซนค่าบริการโรมมิ่งมือถือ เขาจะแบ่งพื้นที่ทั้งหมดออกเป็นโซนๆ เหมือนวงแหวนซ้อนกัน ราคาจะขึ้นอยู่กับว่าเราเดินทางข้ามไปกี่โซน
การมีโครงสร้างที่หลากหลายแบบนี้ สะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่า การออกแบบระบบค่าโดยสารมันเป็นเรื่องใหญ่ และเป้าหมายสูงสุดของไทยที่จะทำให้ทุกอย่างเชื่อมกันได้ ก็คือการสร้างระบบตั๋วร่วมที่ใช้บัตรใบเดียวเที่ยวได้ทุกระบบ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีกลไกทางกฎหมายมารองรับ
ถูกต้องครับ และนั่นคือที่มาของสมรภูมิที่ 2 ก็คือสมรภูมิทางกฎหมายครับ
ค่ะ
หัวใจของสมรภูมินี้ก็คือ ร่างกฎหมายที่ชื่อว่า พรบการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมครับ
อืม
กฎหมายฉบับนี้เปรียบเสมือนพิมพ์เขียวของระบบทั้งหมดเลย มันจะกำหนดทุกอย่างตั้งแต่การตั้งคณะกรรมการนโยบายตั๋วร่วมขึ้นมากำกับดูแล ไปจนถึงการกำหนดมาตรฐานทางเทคโนโลยี แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นการจัดตั้งกองทุนส่งเสริมระบบตั๋วร่วมครับ
กองทุนนี้ฟังดูเหมือนเป็นทางออกของปัญหาเรื่องเงินที่เราคุยกันตอนแรกเลยนะคะ คือแทนที่จะรองงบประมาณจากรัฐบาลไปปีต่อปี ก็สร้างแหล่งรายได้ของตัวเองขึ้นมาเลย
ใช่เลยครับ นี่คือแนวคิดที่จะทำให้ระบบมันไปต่อได้ในระยะยาว ซึ่งมีการเสนอแหล่งที่มาของเงินทุนไว้หลากหลายและน่าสนใจมาก ตั้งแต่การแบ่งรายได้จากภาษีรถยนต์และน้ำมัน เงินสมทบจากผู้ประกอบการเอง
แล้วก็มีแนวคิดที่ท้าทายมาก ๆ อย่างการเก็บภาษีรถติดหรือ congestion charge ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Concession Charge นี่คือการเก็บเงินรถยนต์ส่วนตัวที่วิ่งเข้ามาในพื้นที่ใจกลางเมือง เหมือนที่ลอนดอนหรือสิงคโปร์เขาทำกัน
ซึ่งก็ได้ผลดีในการลดปริมาณรถนะคะ แต่ในบริบทของกรุงเทพ การจะผลักดันเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นจริงได้ โหคงเป็นการต่อสู้ทางการเมืองที่หนักหน่วงน่าดูเลย
หนักหน่วงแน่นอนครับ และนั่นคือความท้าทายของกองทุนนี้ เพราะการจะเกิดขึ้นได้จริง มันผูกอยู่กับกฎหมายอีกหลายฉบับที่ต้องผ่านสภาให้ได้ นี่คือจุดที่เรื่องในสภา ซึ่งดูไกลตัว กลับมาส่งผลโดยตรงต่อความยั่งยืนของนโยบายค่าโดยสารถูกที่เรารอคอยกันอยู่
อืม
ถ้ากฎหมายผ่านกองทุนเกิด การชดเชยก็มีเสถียรภาพ แต่ถ้ากฎหมายสะดุด นโยบาย 20 บาทก็อาจเป็นได้แค่โครงการระยะสั้นที่รอวันหมดงบประมาณครับ
เอาละค่ะพอเราเห็นพิมพ์เขียวทางกฎหมายที่ดูเหมือนจะเป็นทางออกแล้ว ก็ถึงเวลาลงมาดูโลกแห่งความจริง ว่าคนที่ต้องเอาพิมพ์เขียวนี้ไปสร้างจริง ๆ อย่างผู้ประกอบการเขาคิดยังไง และนี่คือสมรภูมิที่ 3 ค่ะ การปะทะกันระหว่างนโยบายของรัฐกับความเป็นจริงทางธุรกิจ
ครับ ซึ่งกรณีของ BTS Group Holdings ที่แสดงความเห็นคัดค้านร่างพ.ร.บ.ตั๋วร่วม ก็สะท้อนภาพนี้ได้ชัดเจนมาก
เขากังวลเรื่องอะไรบ้างคะ
เขามีข้อกังวลหลักๆ อยู่ 4 ประเด็นครับ 1 คือการชดเชยที่ไม่ชัดเจน
อืม
คือร่างกฎหมายใช้คำสวยหรูว่า ชดเชยและเยียวยาอย่างเป็นธรรม แต่ไม่ได้บอกเลยว่าเป็นธรรมนี่คำนวณจากอะไร และที่สำคัญคือไม่ได้กำหนดกรอบเวลาจ่ายเงินที่ชัดเจน ซึ่งสำหรับบริษัทเอกชนแล้วกระแสเงินสดคือเส้นเลือดใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ การรอเงินชดเชยโดยไม่มีกำหนดมันคือความเสี่ยงมหาศาลเลย
ถูกต้องครับ
แล้วข้อที่2ล่ะคะ
ข้อที่สองก็น่าคิดไม่แพ้กันคือเรื่องการเจรจาสัญญา ร่างกฎหมายกำหนดให้ต้องเจรจาแก้ไขสัญญาสัมปทานให้เสร็จภายใน 1 ปี
1 ปีครับ
ครับ
โห ใครที่เคยทำงานกับสัญญาภาครัฐจะรู้ดีเลยค่ะว่า การแก้ไขสัญญาสัมปทานที่มีอายุ 30 ปี แล้วก็ซับซ้อนขนาดเนี้ย ภายในปีเดียวมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
ใช่ครับ มันดูไม่สมเหตุสมผลในทางปฏิบัติ ข้อที่ 3 คือภาระทางการเงิน นอกจากจะไม่ชัดว่าจะได้เงินชดเชยเท่าไหร่แล้ว ร่างกฎหมายยังระบุให้ผู้ประกอบการต้องส่งเงินเข้ากองทุนตั๋วร่วมอีกด้วย แต่ก็ไม่ชัดเจนอีกว่าคำว่ารายได้ที่จะเอามาคำนวณนั้น นับจากส่วนไหนบ้าง
อืม
และข้อสุดท้ายคือความซ้ำซ้อนทางกฎหมาย เขามองว่ากฎหมายใหม่อาจจะไปขัดแย้งกับกฎหมายเดิมและสัญญาสัมปทานที่มีอยู่แล้ว
ทั้งหมดนี้มันคือภาพสะท้อนของการปะทะกันอย่างจังเลยนะคะ ระหว่างเจตนาดีของรัฐที่อยากทำนโยบายเพื่อประชาชน กับข้อผูกพันทางสัญญาที่มีอยู่กับภาคเอกชน
ใช่ครับ รัฐไม่สามารถตื่นขึ้นมาแล้วบอกว่า พรุ่งนี้ทุกคนลดราคาเหลือ 20 บาทได้โดยไม่สนใจข้อตกลงเดิม มันเป็นความขัดแย้งที่ต้องหาจุดสมดุลที่ทุกฝ่ายยอมรับให้ได้
และสมมุติว่าถ้าเราแก้ปมเรื่องเงินและกฎหมายได้ทั้งหมด มันก็ยังมีอีกสมรภูมิหนึ่งรออยู่ นั่นคือสมรภูมิทางเทคโนโลยี
ใช่เลย ต่อให้ทุกคนตกลงกันได้ แต่ถ้าระบบมันคุยกันไม่รู้เรื่อง ตั๋วร่วมก็ไม่มีวันเกิดขึ้นจริง
ซึ่งเทคโนโลยีที่เป็นพระเอกในเรื่องนี้ก็คือ EMV Contactless หรือการใช้บัตรเครดิตเดบิตที่มีสัญลักษณ์ Wi-Fi แตกจ่ายได้เลย ไม่ต้องไปแลกเหรียญไม่ต้องซื้อบัตรโดยสารแยก
สะดวกขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งล่าสุดรฟม ก็ร่วมกับธนาคารกรุงไทย เปิดตัวบัตรมังมุม EMV ที่ใช้กับรถไฟฟ้า MRT ได้ 4 สายแล้ว แล้วก็ใช้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ 20 บาทได้ผ่านแอปเป๋าตัง
เทคโนโลยีดูเหมือนจะเป็นคำตอบที่สวยงามนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างกำแพงที่มองไม่เห็นขึ้นมาได้เหมือนกัน
กำแพงที่ว่านี่คืออะไรคะ
คือนโยบายกำหนดให้การลงทะเบียนรับสิทธิ์ต้องทำผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และจำกัดการใช้งานกับบัตรบางประเภทเท่านั้น นี่อาจจะกลายเป็นอุปสรรคสำหรับคนบางกลุ่ม
อย่างเช่น กลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่คุ้นเคยกับสมาร์ทโฟน หรือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่อาจจะไม่มีบัญชีธนาคารเพื่อผูกกับบัตรได้
ใช่ครับ
กลายเป็นว่านโยบายที่ตั้งใจจะช่วยเหลือคนให้เข้าถึงบริการขนส่งสาธารณะราคาถูก อาจจะกำลังกีดกันคนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ครับ มันทำให้เกิดคำถามสำคัญถึงความเท่าเทียมในการเข้าถึง หรือ equity of access ว่าสุดท้ายแล้วระบบที่เราออกแบบมา มันครอบคลุมและเป็นมิตรกับทุกคนจริง ๆ หรือเปล่า นี่คืออีกหนึ่งสมรภูมิที่ต้องขบคิด คือสมรภูมิด้านสังคมครับ
พอฟังมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ มันชัดเจนเลยนะคะว่าตั๋วรถไฟฟ้า 20 บาท ไม่ใช่แค่ตัวเลขกลมๆ แต่มันคือสมการที่ซับซ้อนและมีตัวแปรเต็มไปหมด
อืม
ทั้งการต่อสู้ในสนามการเงินเรื่องงบประมาณ สนามกฎหมายเรื่องพ.ร.บ.ตั๋วร่วมกับสัญญาสัมปทาน สนามเทคโนโลยีเรื่องระบบบัตร แล้วก็ในสนามสังคมเรื่องความเท่าเทียมด้วย
แก่นของความท้าทายทั้งหมดมันคือความตึงเครียดระหว่างคำสัญญาทางการเมือง ที่ฟังดูเรียบง่ายสวยงาม กับความเป็นจริงที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนในการหาเงินทุนที่ยั่งยืน และการสร้างข้อตกลงที่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกรายยอมรับร่วมกันได้
ค่ะ
ความสำเร็จในการจัดตั้งกองทุนตั๋วร่วมให้เกิดขึ้นได้จริงจะเป็นบทพิสูจน์สำคัญเลยครับ ว่านโยบายนี้คือฝันที่เป็นจริง หรือเป็นแค่โครงการประชานิยมระยะสั้นที่อาจจะไปต่อไม่ได้
และก่อนที่เราจะจบการสนทนากันในวันนี้ มีอีกหนึ่งแนวคิดที่น่าสนใจมากจาก paper วิชาการที่เราอ้างอิงถึงตอนต้น ซึ่งดิฉันว่ามันช่วยให้เรามองภาพของระบบที่ดีได้ชัดขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ใน paper นั้นพูดถึงคุณสมบัติสำคัญ 2 ข้อที่ระบบค่าโดยสารที่ดีควรจะมี ข้อแรกเรียกว่า no elongation property
แปลว่าอะไรคะ
แปลง่ายๆ คือ เดินทางไกลกว่าต้องไม่แพงกว่า ซึ่งฟังดูเหมือนเป็นเรื่องปกติ แต่ในทางปฏิบัติสำหรับระบบที่ซับซ้อนและมีหลายเจ้าของ มันอาจไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไปครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วอีกข้อล่ะคะ
ซื้อตั๋วใบเดียวรวดเดียว ต้องไม่แพงกว่าการซอยซื้อตั๋วทีละช่วงๆ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
พูดง่ายๆ คือ ระบบไม่ควรออกแบบมาให้มีช่องโหว่ที่ทำให้ผู้โดยสารที่ฉลาดกว่า หรือมีเวลามากกว่า สามารถหาทางโกงระบบเพื่อจ่ายในราคาที่ถูกลงได้ ระบบที่ดีควรจะให้ราคาที่ดีที่สุดกับทุกคนโดยอัตโนมัติ
เป็นสองหลักการที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากเลยค่ะ
ซึ่งก็อยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ผู้ฟังได้ลองขบคิดกันดูนะครับว่า นอกเหนือจากราคาที่ถูกแล้ว ระบบค่าโดยสารที่เป็นธรรมและสมเหตุสมผลในความคิดของแต่ละคนนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร
แล้วนโยบาย 20 บาทตลอดสายที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ เมื่อพิจารณาถึงสมรภูมิและความซับซ้อนทั้งหมดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง มันกำลังพาเราเข้าใกล้ระบบในอุดมคตินั้น หรือมันอาจจะกำลังสร้างปัญหาชุดใหม่ที่เรายังมองไม่เห็นขึ้นมากันแน่ค่ะ